ทีนี้เมื่อกี้เรามากลับมาที่จุดเดิมก่อนว่าวิธีเช็คสายว่าสายนี่มันอยู่ในกระเพาะไหมเนี่ย วิธีที่หนึ่งนะคะทำแบบเมื่อกี้นี้ดูดออกก่อนว่ายังมีอาหารเหลืออยู่ไหม ถ้าดูดแล้วไม่ได้อะไรเลย ก็มีความหมายว่า1หมดแล้ว2สายอาจจะไม่ได้อยู่ในกระเพาะ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คว่าสายมันอยู่ในกระเพาะไหมด้วยการเปิดปากดู นะคะว่าสายนี้มาขดอยู่ในคอหรือเปล่า ถ้าเห็นไม่ขดวิธีขั้นต่อไปที่จะเช็ค เอา น้ำเปล่า นะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะอย่างน้อย20นาที20 ซีซี ใส่ไม่ต้องพุชนะคะใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนี่แหละแล้วดูซิว่ามันไหลลงไปดีไหมถ้าพอไหลลงไปผ่านคอแล้วคนไข้ไอแคกแคกแคกเลยแปลว่า สายมันไม่ได้อยู่ในกระเพาะมันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องให้อาหารอีกแล้วนะคะ วิธีดีที่สุดคือดึงสายนี้ออกเลย นะคะแล้วตามคนมาใส่ใหม่ นะคะไม่ต้องฝืนให้นะคะเพราะหมอเคยเทสเด็กผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยถามว่า แล้วเธอจะเทสได้ไงก็บอกก็ให้อาหารเลยค่ะบอกเรียบร้อยเลยค่ะถ้าเธอให้อาหารลงไปเนี่ยมันสำลักลงปอดก็ ปอดบวมหรือไม่งั้นก็อาหารจุกในหลอดลมตายไปเลย ไม่ต้องถึงมือหมอแล้วค่ะตรงนั้นเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นการให้อาหารทางสายยางนี่ต้องมีทริคมีข้อระมัดระวังหลายอย่างนะคะ แล้วระหว่างเวลาที่ให้อาหารที่เมื่อกี้บอกให้ทางถุงเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอให้ถุงเสร็จฉันไปทำธุระนะไม่ได้นะคะ ต้องเฝ้าค่ะเพราะว่าคนไข้พร้อมที่จะอาเจียนเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วอาเจียนแล้วคนไข้บอกเราได้ไหมไม่ได้อาเจียนเสร็จก็อาหารก็อยู่ในคอมันไม่มีที่ลงก็ต้องลงหลอดลมอะค่ะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น เด็กที่จะมาดูแล คุณแม่คุณพ่อเรา เราจะต้องไปยืนดูนะคะว่าเขาทำเนี่ยเวลาที่เขาทำให้อาหารเขายืนเฝ้าให้คอยดูแลหรือเปล่าจนเสร็จ ไม่ใช่ มือหนึ่งก็ใส่อาหารอีกอันก็ดูโทรทัศน์หรืออีกอันก็โทรศัพท์ไอ้อย่างนี้ต้องบอกเลยว่าน้องจ๋าไม่ได้ ผิดกฎผิดกติกานะคะทำอย่างนี้คนไข้สำลักตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้งั้นเราต้องไปควบคุมค่ะตรงนี้สำคัญนะคะ อันนี้คือสายอาหารที่แบบผ่านทางจมูกมันจะมีอีกสายหนึ่งซึ่งหมอก็เจาะมาให้เลยอยู่หน้าท้อง นะคะเจาะหน้าท้องแล้วก็ใส่สายจะเป็นสายสีมีสองสายสายสีออกขาวกับสายสีน้ำตาลนะคะ ไอ้สายสีขาวเนี่ยจะแพงนะคะแล้วเวลาเปลี่ยนทีต้องไปเปลี่ยนโรงพยาบาลแต่ถ้าเป็นสายสีน้ำตาลเนี่ย มันก็คือเอาสายเขาเรียกว่าเอาสายปัสสาวะสายสวนปัสสาวะเนี่ย มา apply ใช้เพราะว่าสายสวนปัสสาวะเนี่ย มันจะมีการเป่าบอลลูนใส่น้ำหรือใส่ลมเข้าไปไว้นะคะเพื่อล็อกไม่ให้สายมันหลุดได้ก็เอาอันนี้มาใช้มันมีข้อเสียอย่างเดียวเนื่องจากมันเป็นยางมันโดนกรดกัดมันก็แตกพอแตกปุ๊บสายมันก็หลุดนะคะบางคนวันหนึ่งใส่2สาย3สายแตกอีกแล้วนะคะมีได้เหมือนกัน อันไม่ต้องไปโกรธเขานะว่าเธอทำยังไงทำสายฉันแตกแล้ว <laughs> มันแตกได้อยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นกรดนะคะต้องเข้าใจด้วยไปบางทีเจ้าของไม่ทราบไปว่าเด็กที่ดูแลว่าทำสายเสียอีกแล้วสายมันราคาแพง มันสายใหม่ค่ะมันคือสายใหม่ที่เป็นสายเราใช้สวนปัสสาวะแต่เราเอามาใช้ในกรณีนี้แทนนะคะ วิธีให้ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะวิธีให้แต่ว่าเนื่องจากให้ที่กระเพาะมันก็จะช้ากว่าให้ทางสายจมูกนะคะวิธีเช็คคงไม่ต้องเช็คแล้วว่ามันอยู่ในกระเพาะหรือไม่อยู่แต่ขอให้เปิดดูตรงสายหน้าท้องนะคะเนื่องจากมันล็อกอยู่กับผิวหนังนะคะ บางครั้งมันมีการลีกของอาหารและทำให้ผิวหนังรอบสายเนี่ยมันอักเสบได้เพราะฉะนั้นเวลาจะให้อาหารเราคงจะต้องดูสายนิดนึงแล้วก็ทำความสะอาดตรงบริเวณตรงสายเนี่ยนะคะตรงที่สายมันออกมาเนี่ย ทำความสะอาดแล้วปิดก๊อซไว้ให้สะอาดเสมอพยาบาลก็จะต้องทำนะคะส่วนสายจมูกนั่นมันไม่ต้องมันมีแค่เทปปิดแล้วเราก็หลบสายนิดนึงเพื่อไม่ให้คนไข้เกี่ยวออกนะคะ สายจมูกนี่มันรำคาญนะคะ รำคาญเพราะฉะนั้นเราต้องหลบขึ้นไปอยู่ข้างบน อย่าเอามาห้อยอยู่ข้างล่างเพราะเอามาห้อยข้างล่างบางทีคนไข้ขยับ หรือเราไปเกี่ยวถูกมันก็หลุดแล้วนะเอาไปไว้ข้างบน สายหลุดทีคุณตามพยาบาลตามหมอมาทีใส่หลายตังค์นะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะ ก็คือก็ต้องแล้วแต่จังหวะคนค่ะจังหวะที่ใส่ด้วยนะคะ โอเค สายที่สองจบไปแล้วนะคะสายที่สาม สายปัสสาวะ สายปัสสาวะเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ หมอพยายามเอาออกให้มากที่สุดถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ใส่เลยเอาออกให้คนไข้ฉี่เองเพราะการใส่สายมันทำให้ติดเชื้อได้ง่ายมากแล้วการดูแลสายถ้าดูแลสายไม่เป็นเนี่ย ไอ้ฉี่ที่มันค้างอยู่ในสายมันไหลกลับเข้ากระเพาะปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การวางสายปัสสาวะนะคะเขาจะมี คนที่ทำเป็นเนี่ยเขาจะเอาสายที่ออกมาจากท่อปัสสาวะนะคะเขาจะมีเทปปิดตรงต้นขาอันนึง แล้วก็ที่เหลือห้อยลง ข้างเตียงนะคะ จะมีหลายมีบางคนเนี่ยไม่รู้เอาไอ้สายเนี่ยมาวางสูงพาดนะคะบอกห้ามวางสูงพาดมันควรจะวางลาดลงให้หมดเพื่อให้ฉี่ทุกหยดที่ออกมาเนี่ยให้มันไหลลงถุงอย่าให้มันมีการไหลย้อนกลับเพราะถ้ามีการไหลย้อนกลับปุ๊บมันจะเกิดภาวะการติดเชื้อได้ง่ายดังนั้นการวางสายก็สำคัญเราต้องไปดูด้วยนะคะอันนี้คือสายไม่ว่าจะสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษเหมือนกันนะคะ ทีนี้ สุภาพบุรุษเนี่ยจะมีข้อดีอยู่อันหนึ่งถ้าสุภาพบุรุษสามารถฉี่เองได้ นะคะ เราจะพยายามไม่ใส่สาย ให้ปล่อยให้ฉี่นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้ฉี่มันสกปรก เลอะผ้าอ้อม มีวิธีนะคะ สวมเราไม่ใช้คอนดอมค่ะคอนดอมมันก็ทำให้ อับนะคะวิธีง่ายสุดเลยใช้ ถุงก๊อบแก๊ป เคยเห็นไหมคะอันนี้วิธีลัดเลยนะเอาถุงก๊อบแก๊ปนี่แหละค่ะ ไม่ต้องใบใหญ่มากนะคะเอามาแล้วก็ผูกหลวมๆไว้ตรงโคน นะคะ เพราะคนไข้ส่วนใหญ่ อันนี้พูดถึงคนไข้ที่เป็น bedridden นะคะเราใช้แบบนี้แล้วก็คอยเปลี่ยนถุงเอามันก็จะไม่ค่อยเลอะหรอกเปียกน้อยมากยกเว้นว่าคุณปล่อยให้มันฉี่หลายครั้งจนมันล้นถุงอันนี้เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดเพราะถ้าแพมเพิร์สแผ่นหนึ่งเท่าไหร่คะ ใครซื้ออยู่ แพมเพิร์สแผ่นหนึ่งวันหนึ่งใช้กี่แผ่นคะ5 แผ่นนี่ยังน้อยนะ บางคนใช้มากกว่านี้อีกใช่ไหมคะ วันหนึ่ง200 บาท เดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วคะ 6,000 บาทไอ้นี่ของทิ้งหมดเลยนะแต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนเป็นถุงก๊อบแก๊ปได้มันเหลือไม่กี่ตังค์นะคะเรากลับมาใช้อันนี้ได้ของสุภาพสตรีหมอก็พยายามไม่ใช้แพมเพิร์สถ้านอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวก็ใช้แผ่นรองอย่างเดียวนะคะแต่คอยพยายาม ดูแลไม่ให้นอนแช่นานจะใส่แพมเพิร์สก็ตอนที่ย้ายหรือออกไปข้างนอก เวลาที่เรายกขึ้นนั่งเก้าอี้เข็นหรือจะออกไปข้างนอกไหนเราถึงจะให้ใส่แพมเพิร์สนอกนั้นเราจะเป็นแผ่นรองเพื่อเปิดโล่งนะคะแล้วก็ อุปกรณ์ที่นอนที่ใช้กับคนไข้แบบนี้อยากให้ใช้เป็นผ้า ลินินหรือผ้าฝ้ายที่ ลม มันโกรกได้ดีอย่าไปใช้พวกที่เป็นโพลีเอทิลอนโพลีอะไรทั้งหลายที่มันเป็นใยสังเคราะห์เพราะพวกนี้ลมมันจะไม่ผ่านพอลมไม่ผ่านปั๊บมันอับชื้นนะคะเราต้องการสิ่งที่มันโปร่งโล่ง นะคะแล้วก็ ผ้าห่มคนไข้เนี่ยก็ควรจะใช้เป็นผ้าแบบเนี้ยห่มชั้นแรก นะคะ แอร์เปิดให้เบาที่สุดถ้าอยู่ในห้องแอร์อย่าเอาเราเป็นหลักนะคะ เราบอกอุ้ยร้อน คนไข้ไม่ได้ร้อนกับเรานะคะคนไข้สูงอายุเขาความรับรู้เรื่องอุณหภูมิก็น้อยกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราหนาวเมื่อไหร่แสดงว่าคนไข้หนาวมากแล้ว นะคะหรือถ้าเข้าห้องพยาบาลเห็นผู้ช่วยใส่เสื้อหนาว บอกเลยว่า หนาวเกินไปสำหรับคนไข้ เจ้าหน้าที่เราไม่ควรจะต้องใส่เสื้อหนาวถ้าเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อหนาวเมื่อไหร่เปิดแอร์เย็นไปแล้วค่ะนะคะเพราะคนไข้เราไม่สามารถทนความเย็นได้ขนาดนั้นต้องลดอันนี้คือข้อสังเกตนะคะแล้วเราไปจัดการด้วยว่าถ้าเธอใส่เสื้อหนาวเมื่อไหร่แสดงว่าแอร์เย็นเกินไปแล้วเธอต้องลด เธอจะมาใส่เสื้อหนาวแล้วอยู่ห้องแอร์สบายเนี่ยไม่ได้ คนไข้เราจะไปซะก่อนค่ะ ไม่ได้นะคะ เรื่องของเสื้อผ้าที่ใส่เพราะฉะนั้นผ้าฝ้ายหาไว้เยอะๆนะคะเป็นผ้าห่มไปในตัว ไม่ควรจะใช้ผ้าขนหนู ผ้าห่มสวยๆหนาๆอันนั้นใช้ในกรณีที่มันหนาวจริงๆแต่ถ้าไม่นั่นเราก็ใช้แบบนี้พอนะคะบางๆบางๆเพื่อให้ลมมันผ่านโกรกแล้วก็พยายามปิดแอร์บ้างให้มีอากาศถ่ายเทบ้างนะคะไม่ใช่อยู่แต่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะคะ สายที่3สายที่1สายที่2อันที่3คือเรื่องของ เจาะคอ เจาะคอนี่น่ากลัวไหมคะ แล้วเวลาคนไข้หายใจนี่เราจะดูไงเนี่ย มันมีรูอยู่ตรงนี้พูดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วบางทีไอก็พ่นอะไรออกมาถูกไหมคะ ปกติเนี่ยการเจาะคอเราจะเน้นในกรณีที่คนไข้ไม่สามารถไอออกมาได้พอเสมหะขังแล้วปอดบวมแซะซ้ำซ้อน หามเข้าโรงพยาบาลด้วยปอดบวมอยู่เรื่อยเลยแล้วคนไข้แบบนี้หมอเขาจะแนะนำเลยว่ามันดูดเสมหะไม่พอคนไข้ไอไม่พองั้นเจาะคอเถอะมันจะได้ดูดเสมหะได้ง่ายขึ้นนะคะ ไอ้ท่อที่เขาใส่ตรงคอเนี่ยมันจะยาวประมาณแค่นี้นะคะใส่ไว้ท่ออันนี้เนี่ยปกติเราจะเป็นท่อ2ชั้นไว้ให้ ชั้นในบางอันเนี่ยบางชนิดเนี่ยถอดออกมาล้างได้ นะคะ ถ้าถอดออกมาล้างได้เนี่ยดี เพราะว่าไอ้เสมหะอะไรที่มันติดอยู่มันจะเราทำความสะอาดได้ตลอดเวลามันจะไม่มีการอุดตันเกิดขึ้นนะคะแต่ต้องล้างเป็นนะคะ วิธีล้างเดี๋ยววันหลังพยาบาลเขาสอน นะคะมีการถอดใส่เข้าออกได้ต้องรู้วิธีล้างแล้วต้องล้างทุกวันนะคะเพื่อไม่ให้ตะกรันมันไปเกาะ บางครั้งเนี่ยตะกรันมันเกาะจนไอ้สาย suction ที่เราเอาไว้ดูดเสมหะให้คนไข้เนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะคะไอ้นี่อันตรายมากเลยนะคะ แล้วก็ สายทั้งหลายเนี่ยมันจะมี number นะคะเมื่อกี้ไม่ได้บอก เราต้องรู้ว่าคนไข้ของเราใช้กับ number อะไร ที่เหมาะบางคนใหญ่ไปก็ไม่ดีเล็กไปก็ไม่ดีเล็กไปเสมหะมันก็ไม่ขึ้น ใหญ่ไปมันก็ไป ทำให้เกิดบาดแผลที่หลอดลมได้นะต้องเอาที่พอเหมาะรวมทั้งสายอาหาร แล้วก็สายปัสสาวะมันจะมี number อยู่นะคะเพราะฉะนั้นไปดูนิดนึงว่าของที่บ้านเราเขาใช้สายอะไรเบอร์อะไรเราจะได้รู้จักไว้นะคะ เวลาไปซื้อจะได้ไม่ผิดเบอร์ ทีนี้ไอ้เรื่องของการ suction ถ้าคนไข้เจาะคอ กินอาหารด้วยสายนะคะ ก่อนจะให้อาหารทุกมื้อต้องเคาะปอด ให้คนไข้ขับเสมหะแล้วก็ดูดเสมหะออกให้หมดเลยค่ะก่อนที่เราจะให้อาหารนะคะ จำไว้นะคะเพราะไม่งั้นพอให้อาหารไปแล้วคนไข้มาไอแคกๆคุณมาดูดไปดูดมาคนไข้เลยออกมาเลยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยเราก็จะดูดเสมหะให้ก่อนที่ฟีดอาหารทุกมื้อเพราะฉะนั้นวันหนึ่งใช้กี่เส้นละคะ ใช้สายดูดเสมหะ4แล้ว4มื้อ ปกติเราให้อาหาร4มื้อนะคะ4เส้นละอย่างน้อย แล้วระหว่างนั้นอีกค่ะถ้าเกิดไอไปมันก็ต้องใช้อีกเพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันหนึ่งต้องใช้กี่เส้น สายที่ใช้แล้วเอามาใช้อีกได้ไหมคะ ถ้าสายที่ดูดในหลอดลมเนี่ยนะคะใช้ครั้งเดียวแล้วไม่สามารถมาใช้ได้อีกนะคะเพราะมันเป็นสายที่เราผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว เราดูดเสมหะเสร็จเราไปดูดน้ำแบบเรียบร้อยเลยอันนี้จะใช้อีกไม่ได้แล้วนะคะแต่เราใช้ดูดในปากได้ สายที่ใช้ดูดหลอดลมแล้วเนี่ยเอามาใช้ดูดในปากได้ แต่ใช้เสร็จแล้วต้องทิ้งแล้วนะคะแล้วถ้าจะดูดในหลอดลมใหม่ต้องใช้สายใหม่ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เขาดูดเสมหะเป็นเขาก็จะใช้จังหวะ4ครั้งแล้วก็ระหว่างนั้นอาจจะอีกสักประมาณ3หรือ4ครั้งวันหนึ่งก็ต้องใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ8เส้น8เส้นเดือนหนึ่ง30วันเท่าไหร่แล้ว240เส้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ เด็กเขาบอกสายหมดอีกแล้ว นะคะมันต้องใช้อ่ะ ไม่ใช้ไม่ได้เพราะคนไข้ไอเองไม่เป็นเลยยกเว้นว่าคนไข้ไอได้ ไอทิ้งเสมหะหลุดออกมาเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้สายใหม่เราเอาใช้สายเก่าดูดไอ้ที่มันหลุดออกมาแล้วได้ นะคะ อันแต่อย่างน้อยที่สุดก็ต้องใช้4เส้นถูกไหมคะ at least อันนี้คือวิธีการคำนวณง่ายๆไม่ต้องไปทะเลาะกับเด็กไม่ต้องไปทะเลาะกับโรงพยาบาลว่าทำไมใช้มากนะ <laughs> เพราะมันมีกฎกติกาอยู่ค่ะ